สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ดูหงหวงลูกนะคะ นี่เขาตามเรามา <laughs> ตามมาขู่เรา ลูกหงออกแล้วค่ะทุกคน น่ารักมาก ดูค่ะดูค่ะสี่ตัวครอบครัวนี้ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> เขามาขู่ข้างหลังเนี่ยเขาตามเรามาไม่ได้ทำอะไร ค่อยไม่ได้ทำอะไรลูกเจ้า โอ้ยเขาไล่ค่อย <laughs> ค่อยไม่ได้ทำอะไรลูกเจ้า โอ้ย มันไปแล้วพี่น้อง เป็นนะฮัก <laughs> พ่อเขาก็ระวังภัยรอบนอกนะคะทุกคนโอ้ยเป็นนะฮัก โอ้ยน่ารักมากเลย สี่ตัวนะคะไปแล้ว พ่อเขาก็คอยระวังภัยอยู่รอบนอก ดูค่ะลมแรง ชาติอยู่กับธรรมชาติดูห่านค่ะทุกคนห่านลอยคอ เยอะมาก ดูค่ะ ตัวเล็กก็เพิ่งจะออกนะคะนะ ออกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ดูหงค่ะหงเขาขู่ <laughs> เขาตามไล่ค่อยมาซ่าน โน่น แม่ก็พาลูกไปโน่นแล้วนะคะโน่นลอยอยู่โน่น โอ้ย น่ารัก แต่ครอบครัวนี้ใหญ่แล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ นี่ลูกห่านนะคะเนี่ยสามตัวเนี่ย ลูกของปีนี้นะคะโตเร็วมาก โตเร็วมาก โน่นอยู่ในน้ำแล้วก็มีค่ะตัวเล็ก ใหญ่แล้ว โอ้ยค่อยละกลัว ค่อยละกลัวไอ้นั่น <laughs> กลัวหงส์ น้อง เพิ่นยาง เพิ่นยางตามข่อย โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยัง นี่ครอบครัวนี้ลูกสี่ตัว โน่นครอบครัวโน้นลูกตัวหนึ่งแต่ลูกก็ใหญ่ละ อยู่ในน้ำยังตัวเล็กอยู่ค่ะสองตัว ข้างบนนี้ก็สองตัวนะคะนี่ ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวก็โตหมดแล้วน่ารักมากเลย ใหญ่เร็วโอ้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 ยาเด้อ ห่วยห่วยห่วย นั่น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  แหมเก่งจัง โน่นครอบครัวโน้นกำลังขึ้นบก ครอบครัวนี้มีสองตัวกำลังขึ้นนะคะ ลอยตามน้ำนะคะลมพัด เยอะมาก หงส์เขาไข่อยู่เกาะบนเกาะนะคะทุกคน มีแค่ลูกตัวเดียวลูกโทน หน่อยก็ใหญ่หมดแล้ว ตัวใหญ่มาก ดูขาเขา ครอบครัวนั้นยังเล็ก น่ารักมากเลย อุดมสมบูรณ์ค่ะหญ้าเยอะ หญ้าเขียวเขาตัดใหม่ก็เขียว สวยงาม ตัวเล็กสองตัว แม่การทำโอ โอ้ยเหนื่อย เขายืนมอง ลมพัดลมแรงค่ะทุกคน นี่ ลูกพรุนออกแล้วค่ะทุกคน ว้าวดกมากเลย นี่ เห็นไหมคะ นี่ดกมากเลย ลูกใหญ่แล้ว ว้าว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 ใกล้จะได้กินแล้วนี่ ใกล้จะได้กินแล้ว ดูค่ะ เขียวหมดเลยดกมากเลยปีนี้ ดกอีกแล้วดกอีกแล้ว คุณนะพี่น้อง เต็มต้นค่ะ โอ้โห เพิ่งเห็น <laughs> ถ่ายแต่ห่านเพิ่งเห็นลูกพรุน ดกมากเลยทุกคน ดูค่ะ ใหญ่แล้ว โอ้ย ใกล้จะได้กินแล้วใกล้จะได้กินแล้วค่ะ น้ำลายสอเด้ ชิมอ่อนๆกันนะ สิเป็นจังได สิสมบ่ อืม หวานตาพี่น้อง <laughs> หวานตา อืมดกอยู่นะทุกคนต้นนี้ ดกมากแต่ลูกเขาเล็กอะ่ะ เม็ดใหญ่มากเลยทุกคน เม็ดใหญ่ เฮ็ดจังใดไปลาบ จับไปลาบสักโตหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่านกอะไรนะคะดำๆเดี๋ยวซูมดูซิว่าจะเห็นไหม ซูมได้แค่นี้เองอ่ะ มันเป็นตัวดำๆน่ะ ตัวใหญ่นะไม่รู้ว่านกอะไร อืม พอได้กัดพอได้กัดลูกน้ำลายน้ำลายสอเลยค่ะทุกคน อร่อย เปรี้ยว <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยแอดนันลงก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ดูค่ะไม่รู้ว่านกอะไรฝนจะตก เขาให้อาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝนมืดมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ย เอ้านกอะไรน่ะ ดูค่ะ คนให้อาหารหรือเปล่าไม่รู้นะ เยอะมาก โอ้ยจ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋มาเจอครอบครัวนี้โอ้โหนกเยอะมาก สวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ